ไงจะได้บอกอิงถูก ให้เขาดูหน่อย
แป๊บหนึ่ง
ชิคกี้
อุ้ยอย่าอุ้ยอย่าฉี่จะแตกอยู่แล้ว
เกลียดเสียงมากได้ไหม
อย่า โอ้ยอย่า
นี่
เฮ้ยเขีย
โอ้รู้จักด้วยเหรอ
เจ้าครูข้า เจ้าครูข้าชีฟูไม่ได้สอนเจ้าหรอก
ป้า ข้าคิดได้เอง
ซิกาดู
ได้ยินยัง
เอาใหม่ เผื่อทุกคนไม่เก็ตทุกคนจะได้นึก inner ตัวเองออกเวลาพูด
ซิกดื้อ
มันคือซิกดู
ซิกาดู
ข้าคิดได้โอ้รู้จักด้วยเหรอ
เจ้าครูข้า เจ้าครูข้าชีฟูไม่ได้สอนเจ้าหรอก
ชิฟูไม่ใช่เชโป
ป้า ข้าคิดได้เอง
ซิกาดู
โคตรเท่เลยครับน้องๆ พี่แม่
จะถามว่าใช้ยังไงเขาจะได้ทุกคนคนที่ให้อันนี้มาน่ะมันใช้ยังไงอ่ะจะได้บอกอิงถูกอ่ะ เพิ่งแกะวันนี้เลยอ่ะเนี่ยมันปิดตาอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่
เฮ้ย มันเห็นภาพด้วยอ่ะ
เอาดีๆ
เออมันมีเหมือนแบบภูเขาน้ำอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอ
มันไปเล่นมุกอะไร
แต่มันเจ๋งว่ะ
มันคืออะไรเอางี้ทุกคนก่อนที่เราจะกลับไปพูดถึงเรื่องซิกาดูไหนๆเมย์เบพี่แดดก็เอามาแล้ว
มันคือที่นวด
อันนี้ทุกคนให้มา อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพวกเครื่องมือเทคโนโลยี
<laughs> ช่วยบอกเขียนมาด้วย
ช่วยบอกวิธีใช้ หรือช่วยบอกพี่ฟ้าด้วยว่ามันคืออะไร เพราะว่าเมื่อตอนเย็นนั่งเถียงกันมันอยู่ว่า คืออะไร ประเด็นคือ มันมีเสียงซาวที่เปิดได้ด้วย เปิดได้ไหม
เปิดได้มันกดข้างๆอ่ะ
เนี่ยแล้วมันจะมีเสียงเหมือนเสียงน้ำ เสียงสั่น
มันจะเป็นเหมือนเสียงแบบ น้ำตกอ่ะ เห็นปะน้ำตก แต่ถ้าไม่เอาน้ำตกก็น้ำใส
แต่ถามว่า ไม่ใช่ แต่แค่จะถามว่า มันใส่ตรงไหน
นี่ว่าน่าจะแบบที่พี่ใส่เมื่อกี้เนี่ย
ตรงตาเหรอ
เออเพราะว่ามันลงมาครอบจมูก
แต่ว่ามันสั่นนะ สั่นตรงตาเหรอ
เหมือนนวดตาแต่มันไม่ได้นวดแรงนะกด ดูนะ
แบตจะหมด
เฮ้ยจริงๆด้วย
เหรอ
เออมันนวดข้างๆเฮ้ยใช่มันดีมากๆเลยโอ้พระเจ้าจอร์จนี่มันยอดมากๆเลย พระเจ้าซาร่าข้าสัมผัสได้เลยถึงเป็นสิ่งบางอย่าง
มึงหลับเลยนะนับถึงสามมึงหลับเลยนะ
เฮ้ยมันดีมากๆเลยซาร่า ถ้าท่านซื้อในวันนี้
มันเป็นเครื่องที่ช่วยกล่อมให้หลับมันคือแว่น วีอาร์
เออจริงๆลองใส่ดิ
มันมีคู่มือมาให้ไหมตอนมึงแกะมา
ไม่มีมีมั้งมีแต่ใบประกันลองลองมันใส่ได้
ใส่ไง
ใส่ได้แล้วมันจะนวดตรงเนี้ยเวลา
แล้วมึงดูหัวฉลาม
จริงๆอ่ะลองถอดให้
พี่เกียจถอดแมว
ไม่ได้อ่ะลอง
ไง
อ่ะใส่สวมลงไป สวมไปได้สวมได้สวมไปเลยมันยืด อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ลองสัมผัสดู แต่ถ้าท่านซื้อในวันนี้ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้น แต่พิเศษโทรเลยสิบสาย ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แถมฟรีอิงฟ้า <laughs> เห็นปะ
อุ้ย
เห็นไหม มันรู้สึกมันดีอ่ะเนาะซื้อที่ไหนอ่ะ
มันดี ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวนี้ก็มีอย่างงี้แล้วเหรอ
เออมันดีจริงๆทีนี้ไม่ต้องมาเปิด YouTube และฟังทุกคืนเลย
รู้ได้ไงเอ้ยแสดงว่าเขารู้นะว่านี่ชอบเปิดอย่างเงี้ยฟังอะ
ใช่
เสียงแบบ
นี่รำคาญมากเรามันจะได้ยินเสียงตื้อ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 
เสียงน้ำอะ
ทุกคืนเลย มันเจ๋งอ่ะ
เอาฉลามกลับมาก่อน ก่อนเราจะไป
ก่อนนะ อ้าวแล้วไอ้นั่นไปไหนอะหูหมีอะ ใส่ด้วย น้องมันจะได้มี
มันก็ปิดตาฉลามมาดิ
ไม่ปิดนี่ไง นี่ยังไง ปิดอะไร
สรุปมันมันจะเป็นตัวอะไรอะ
มันก็น่ารักเห็นไหมล่ะ
เอากลับมาเรื่องซิกาดูก่อน
มีแคมโบเดียด้วยนะ
อ่ะ ซิกาดูนะทุกคนคือรหัสลับของเราหลังมันคือ
อ๋อ
เอ เอส เอ็ม อาร์
เครื่องที่ทำให้คนหลับพักผ่อน
อ๋อ
เครื่องที่เขาชอบทำ ข้างหูอะ
กูจะได้พูดไหมเราลืมซิกาดูเพราะดังนั้นเวลาทุกคนเจอกันทำอย่างนี้นะซิกาดู โอเคนะ
เออ
อธิบายให้ฟังแล้วในทวิตเตอร์เขาถามว่าซิกาดูคืออะไร
อีกรอบ
ขอขอเสียงแบบ ที่ที่ถูกต้อง แบบ
ซิกาดู
นะ เพราะว่ามันคือพลังอันยิ่งใหญ่
เห็นไหมเวียดนามเขียนถูกด้วยซิกาดู
จริงๆมันต้องเป็นซิกาดู ไม่ใช่ดู
จะ ต้องเอาเสียงสูงหรือเสียงต่ำ
มันต้องเป็นดู
ซิกาดู
dude
มึงจะดูหรือดูเอาสักอัน
ซิกาดู
เฮ้ย ซิกาดู เวลาเวลาเจออ่ะเวลามีว่าหน้ามีแบบเจอแบบกันอ่ะแล้วก็แบบทำแบบซิกาดูใส่พี่ฟ้า ถูกต้อง
อืม
ออกเสียงพร้อมกันหนึ่งสองสามซิกดื้อเอา
หนึ่งสองสาม
สองสามซิกดื้อ
ซิกดื้อ นะ
เห็นไหม
มันน่ารักจะตาย
ซิกดื้อ ไม่ได
มันน่ารั้กแต่ว่าความหมายมันยิ่งใหญ่
เออความหมายมันยิ่งใหญ่มันเหมือนแบบ
และไม่ใช่อะไรนะ แฟนคลับเราอ่ะมีแต่คนแบบว่า จำมั่มน่ารัก
เออ
แล้วมันเหมือน มันเหมือน ซาร่าสวัสดีค่ะ คิดถึงน้องสาวจัง มันเหมือนอะไรนะลืมชื่อมัน
แพนด้า
ไม่ใช่ลืมแชปไม่ใช่แชปโปเมื่อกี้ชิฟู
แต่ข้า
ไม่ใช่ชิฟูมันคือชื่ออาจารย์ แชปโปแหละถูกแล้ว
คือบิ๊กแพนด้าตัวอ้วน
ราชินีฮูชิเหรอ
อ๋อรู้จักด้วยเหรอ
เจ้าครูข้า เจ้าครูข้าชิฟูไม่ได้สอนเจ้าหรอก
ชิปโปคืออาจารย์
ป้า ข้าคิดได้เอง ซิกาดู
บุ้ม ซิกดื้อ
อโป แล้วแชปโปคือใคร
ไม่มี ซิกดื้อ
เออคือโป
แล้วมันทำแบบนี้รวมพลังกัน
อโป
มันรวมพลังแบบนี้ ข้าคิดได้เอง ซิกดื้อ
ไม่ใช่คือเวลาที่จะจะถ้าจะหมายถึงว่า ศัตรูอ่ะถ้าจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าเลาะอย่าให้อย่าให้อโปอ่ะ
มาแล้ว
อย่า
มึงจะเล่นหรือยัง
อย่าให้อโปล็อกมือได้ถ้าล็อกมือได้แล้วมันจะทำอย่างนี้ถ้ามันทำอย่างนี้ได้เมื่อไหร่ก็คือ คือคือตาย
มึงจะเชื่อมึงได้ไหมเนี่ย มึงไม่เคยจริงจัง
มึงดูเสือคือถ้าสู้อะไรสู้ได้หมด
อ่ะ
แต่ว่าถ้าแชโปล็อกมือได้เมื่อไหร่อย่างนี้
นี่ไง
ข้าคิดได้เอง
ถ้าแชโปมันล็อกมือได้ปุ๊บเห็นไหม
เห็นไหม
ก็คือดิ้นไม่หลุดละ
เอาไหนอะ อ่ะ
สอนเจ้าหรอก
นี่มาทำแบบนี้
ข้าคิดได้เอง
ซิกาดู
มันกำอย่างนี้มันกำเลย มันกำงี้เลย กำงี้แล้วก็คือ ซิกดู พี่ฟ้าแฮปวันเกิดหน่อยสุขสันต์วันเกิดค่ะมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆคนดีๆนะคะ ทำเสียงยังไงนะพี่แดด
เดี๋ยวข้ากำลังจะ
ข้าคิดได้เอง
ซิกาดู
ซิกดู
อ่า stop ค่ะข้าจะอธิบายให้ทุกคนได้เห็นภาพ
แบตก็จะหมด
เจ้าครูข้าชิฟูไม่ได้สอนเจ้าหรอก
เขาบอกว่า เขาบอกว่าไม่อยากเป็นแฟนคลับพี่ฟ้าแล้วอายคน
ซิกาดู
ดีค่ะจะอธิบายพวกเจ้า นี่ไง เออ เดี๋ยวข้าจะเอาไป
ฟัง
อธิบายพวกเจ้าในทวิตเตอร์
เขาบอกว่าแล้วแฟนคลับพี่ฟ้าก็มีแต่สี่สิบบวก <laughs> แล้วต้องมาทำอะไรแบบซิกดู ถือว่าเป็นโจทย์ให้ทุกคนไปทำ ไอเพื่อน meeting ต้องต้องมาแล้วนะซิกดู
ยือย่าลืมไปซื้อบัตรกันนะทุกคนเพราะข้าเจ้าอ่ะจะไปทุกภาคเลย ไปเจอเชียงใหม่ค่ะก็จะไปท่าช้าง
มึงห่างมันจะจิ้มตากู
เชียงใหม่ก็จะไปท่าช้าง สุราษฎร์ก็จะไปสุราษฎร์มีอะไรอ่ะ
หอย
หึ
หอยหอยนางรม นี่ สด
กูกินได้ป่าวะ ไม่ได้
ใหม่มึงยังไม่ละลายเลย
ชอบเซลใหม่เกิน
เขาบอกว่าแฟนคลับสู้ชีวิตแต่ว่าซิกดูสู้กับ ทำมืออย่างเดียวได้เปล่าไม่ได้มันจะมีแบบซิกดูทำปากก็ได้
ต้องให้อธิบายอีกรอบ เอาต้องกำ
ไม่ใช่ มันทำงี้
เอา
ทำงี้มันก็จะทำแบบมึงต้องยื่นนิ้วก้อยออกมา ใช่มันก็ทำงี้ซิกดู ไม่ใช่ว่างาน meeting กูเห็นแฟนคลับยืนทำอะไรกันอย่างนี้นะมึงไม่ใช่มันต้องอย่างนี้ อาบน้ำไหมยังยังค่ะเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้ว แล้วก็
ก็จะสู้
การ์ดการ์ด เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวก็อาบน้ำนอนแล้วพรุ่งนี้ก็งานงานเยอะอยู่นะคะ เดือนนี้งานแน่นทั้งวัน พี่แวนบอกจะจางจะจางเท่ากับ เท่ากับแน่นและก็วันไหนว่างก็คือมีมีมีบอกด้วยนะว่าอาจจะแทรก
แฟนคลับนิ้วล็อก
อาจจะ แปลว่าแทรก
ไม่แฟนคลับนิ้วล็อกแน่นอน ปอใจดีดีนี่ปลานี่ปลาต้องมีวันเจอคนทำสักคำมา
วันนั้นอะ
เฮือกตั้งแต่อยู่ๆมันก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะคนละเสียงกันเลยนะเฮือก
เราไม่ได้เปิดผับกันเลยเนาะ
ก็กูมาแหลมแหลมต้องมีวันเจอคนแหมสักคำมา เฮือกเท่าใด
ผับดีกว่า คอนเสิร์ตพี่ฟ้าพี่ฟ้าจะเปิดเพลงนี้ด้วย อ้าว
เฮ้ยกูอยากฟังมึงร้องอันนั้นน่ะ
อะไรที่
ที่เป็นมึงดู ชอบเพลงนี้
ชอบเหมือนกัน ใน TikTok คนดูเป็นสิบล้านวิว
ชอบเพลงเนี้ย
เปิดไม่ได้ไม่สบาย ลืม
ชอบแต่ชอบเพลงนี้อะ
เพลงอะไรเจ็ดเจ็ดไอ้เจ็ดอะ
เพลงเมื่อกี้ จะเจยจะเจอจะ
ไปแกะก่อนเดี๋ยวคอนเสิร์ตจะเอาไปร้อง
เออแต่ขอเพลงนั้นไม่หน่อยแต่เขาไม่รักเธอเขาไม่แคร์
พี่เองคนเดิมนะ พี่พี่เอง
เอาแบบเดิมสิที่เหรอ
คนเดิม เราจะเข้าไม่เอาเราจะเข้าไม่แคร์ จะเป็นไงบ้างไปอยู่กับเขา ชอบ
เจ็บซี่โครงอะ
ไม่ใช่แต่ถ้าเสียงอย่างเงี้ยต้องร้องอันนี้วันคอนเสิร์ตอะเสียดาย คิดไม่ทันไม่งั้นแกะมาแล้วเพลงไอ้เนี่ย
จริงๆนะ
เพลง ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้อง
จริงๆมึงน่าร้องจริงๆกูบอกว่าถ้าเสียงมึงเนี่ยมึงต้องร้องเพลงนี้นะ
ขอบคุณที่มาให้กำลังใจจินด้วยแม่พ่อแม่พี่น้อง สุราษฎร์มีชงจันทร์ชงจันทร์คืออะไร
เฮ้ยเหมือนเลยนะเมื่อกี้อะ มึงร้องดิแตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
เฮ้ยได้
แตงโมลูกโตโตรสว่า
เออรับประทานจะโดดจะใจ แต่เมื่อรู้จะลาพระป่า
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆมาให้กำลังใจน้องจิน
อิสระภูมิใจ
ไม่ได้ คือจริงๆอะไข้ลดลงแล้วแต่ว่าเสียงยังไม่ค่อยกลับ
เตางอยมาร้องไง เตางอยมาร้องไง
สาวต้องไว้หรอ
ไหนลองเลย เออทำไมไม่ลองเพลงนี้มาเมื่อวานอ่ะ
สาวต้องงอยหรอคอยอายต้องงอยหรอคอยอายเต้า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 
เออเออน่าจะร้องเพลงนี้
เหรอเต้างอย
เออ นะ
เต้างอย
กูเครียดว่ะ
เต้างอย
ไม่รู้แล้วกูติดใครกูติดนี้แหละ
นี่ ที่ขำคือตอนแรกอะ plan อะคือจะร้องเพลงคาถาขุนแผน
เฮ้ย
คืนแรกใหม่
แต่มึงร้องเพลงนี้ก็ได้นะของลำไยอ่ะ
ไม่ใช่คืนแรกอะที่ plan ไว้คือจะร้องเพลงหนาวแสงนีออน แล้วคืนที่สองอะ จะร้องคาถาขุนแผน
แต่มึงบอกกูมึงจะร้องพี่เองคนเดียว
แต่ว่า แต่ว่าเสียงมันไม่ได้ลองแล้วก็ร้องว่า หนาวแสงนีออนแล้วไงนะตอนกลางอะ อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ ไฟหาย ข้างกองไฟ
ข้างกองไฟ ข้างกอง
แล้วก็แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ คาถาขุนแผน ร้องไงนะตอนกลาง ลืม โอมสิทธิเท้า
จริงๆนะกูอ่ะกูร้องข้างล่างให้มึงได้นะไหนลอง lip sync มันจะเหมือนไหม โอมหนึ่งสอง โอมสิทธิเท้าฟื้นจรัญสีให้ลูกมีแต่คนรักคุณเบส
มึงไปซ้อมก่อน มึงไปซ้อมก่อน โอมสิทธิเท้าฟื้นจรังสี
ให้ลูกมีคน
ให้ลูกมีคนรักคนเม
แม่
ตตา
อะไรให้ได้ละอ่ะใหม่
ตาหาย
อ่ะลองแล้วลองแบบตั้งใจนะหนึ่งสองสาม โอมสิทธิเท้าฟื้นจรัญสีให้ลูกมีแต่คนรักคุณ
พัก พัก ขอ ซี เอฟ ประแดง เออมันมีคนใน TikTok บอกว่าเห็นแบบแบบว่า อยากเจอป้าแดดเอออยู่ใกล้อยู่หน้าเวทีใกล้ป้าแดดแต่ว่าฉันกลัวเขาไม่รู้ทำไมฉันไม่กล้าคุยแต่จะบอกว่าถ้าเจอนางคุยกับนางได้เลยนางเป็นคนตลกมาก
แต่ล่าสุดเมื่อวานกูไปเกณฑ์ทุกคนทักกูหมดเลย
นะ
คือแบบฮะโอเคไม่ไหว ยิ้ม
เดี๋ยวความโถกมา
เออ แต่ไม่ร้องโถอ่ะนะรอบเนี้ย โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป
แล้ววันนั้นทำไมมึงร้องมาเป็นความโถกวะ
มันเพลินเมื่อเช้าก็บอกว่าทุกคนร้องอะไรนะ อะไรนะจานจะอันจะอันเต็ม
ทำไม
story
อะไรนะ
เจ้าเถอะลืม
เพลงอะไร
ไอ จี story ไอ จี เช้า
อะไร อะไร
เวลาบอกว่าอัดเสียงให้แฟนคลับเลยด้อมบอกว่าทำไมทุกคนแบบว่าแชร์ไอ้นี่มาเยอะจังอะไรวะจ้างมันเตอร์จ้างมันเตอร์เต็ม
อะไร
story ไอจี
อ๋อ
กูเลย
คนมาไหนดิ
story ไอ จี
คนมาไหนดิ เสียงนี้ limited
จริง
ตำนานใคร
ฮะ
ใคร ใคร
แต่ตอนนี้ร้องไม่ได้แล้วนะ
มันไม่ขำแล้วไงทุกคนมันไม่เท่า
จำไม่ได้เออ
origi ตอนนั้นแล้วตอนนี้ให้เรากลับไปร้องมันก็ไม่ขำแล้วอ่ะเพราะเราชินแล้วไงเรารู้ว่ามันจะตลกลองไหม
อืม อืม
แต่ถ้าเรารู้ว่ามันจะตลกเราจะไม่ขำ
ไม่ขำแล้วจริงๆ อะไร
ใคร
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
เห็นปะ
พี่ทำไมกูร้องแล้วดูเครียดอ่ะ
กูไม่ชอบกูไม่ชอบไหมที่จมูกมึงอะ
เฮ้ย ไม่ได้นะพูดถึงสองใจอะซื้อกูจะขายมาอีกตั้งสามร้อยนะ เสื้อ ไม่เป็นไรไว้ก่อน
ทุกคนอย่าลืมนะ meeting อ่ะไปซื้อบัตรได้นะที่เพจ Miss Grand Thailand นะคะยังเหลือภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือทักไปที่เพจ Miss Grand ทัก direct ไปเลยทักแชทไปเลยแล้วก็บอกว่าขอซื้อบัตร meeting จะได้มาเจอพี่ฟ้าแล้วก็ท็อปสิบแถมยังได้โปสการ์ดของท็อปสิบด้วยเป็น lookbook เลยนะคะแล้วก็ยังได้เสื้อด้วยได้ใกล้ชิดพวกเราได้ลายเซ็นได้จับมือจับนู่นจับนี่จับนั่นด้วยนะคะ
อืม
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปกินข้าวก่อน ซิกดูพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม กูจะจำได้ไหมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่กระดู
ดู เพจไม่อ่านรอสักครู่นะคะต้องรอแอดมินว่าบางทีแบบแชทอาจจะเยอะ
ทุกคนอย่าลืมเสื้อป้าแดดด้วยนะ
เฮ้ยยังไม่ได้ lip sync เพลงเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เพลงอะไร
ที่ถึง moment นี้เปิดเพลงนี้ก่อน
เพลงเพลงอะไรอะ เพลงอะไร
แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
เพลงอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
แล้วเจ็บคอหิวข้าวแล้ว <coughs> save ไลน์ด้วยนะคะ
มันชื่อเพลงอะไรอ่ะ
เสื้ออยู่ในแดดเดียว at sign แดดเดียว <laughs> โอ้โหใหม่น่ากลัวมาก
ลืมอ่ะเอาเพลงนี้กัน
ยังไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟังเลยว่ามี
มันไม่โดนลิขสิทธิ์ กลัวโดนลิขสิทธิ์
ฟิลิปปินส์มาขอขอให้น้องแบบว่า can you help me take a photo แล้วนางก็ เอ้ย sure <coughs> นางรู้ไปถ่าย พอนางรู้ไปถ่ายให้นี่นึกในใจว่าเขาไม่รู้จัก เขาไม่รู้จักจริงนะว่า
บอกว่าป้าแดดร้องไม่ห้างโอนสามร้อย
สามร้อย <laughs> ไม่ต้องโอนมาไปซื้อเสื้อได้ไหม สิวขึ้นอ่ะดูดินอนดึกมาหลายวันมาก
เมมก็จะไปให้เขาดูใหม่แล้วเขาจะอ้วกเหมือนกู
โอ้โหแรงมาก
มึงมันจะอ้วกจริงๆมันเหมือนนอนนะ เอาเพลงนี้ละกัน ใช่มันคือเพลงอะไรวะ
Do you know Lalisa song? Yes, of course. We are fan of Lisa.
ไม่ ไม่ไม่แต่ว่าไม่สามารถเปิดได้นะมันจะโดนลิขสิทธิ์
But we cannot ไม่เอาใช่ But we cannot turn on that music because the ลิขสิทธิ์ <laughs>
คิดอะไรอยู่ดีกว่าเปิดเพลงใหม่ๆบ้าง
โต๊ะริม พี่เองคุณ
ไปเดี๋ยวไป
ใครที่ยังไม่มีแฟน เรามีแอปพลิเคชันหาเพื่อนมาแนะนำค่ะ โอมิจะมาขจัดความเหงาให้คุณมีเพื่อนคุย เป็นวัยรุ่นมันเครียดจนสิวขึ้น
กูไม่ได้ซื้อเพลงนั่น
ต้องรีแฮร์เจ็ดวัน สวย
เราแบบ
โต๊ะริมไม่ชอบ
มาแล้ว อ๋อเพลงนี้เหรอ อุ้ยชอบ
ลงท้ายเอ๊ะเราจะปิดไลฟ์ด้วยเพลงนี้นะคะ
อยู่ๆก็มาหวานใส่
อ้าว
เอาอกเอาใจกับฉัน
ผิดตั้งแต่ท่อนแรก
มาอ้อนมาอ้อนอย่างนั้นฉันก็ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเข้าใจเธอไม่ผิดนะ
ตุ้มโต๊ะตุ้ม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 
เมื่อทำแบบนี้ไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้
พร้อมกัน
มีแผนการ
One two three ตึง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 
ว่าเธอคิดอะไรอยู่
แล้วไง
มีเลขใน
แป๊บแป๊บแต่
มันหนักหัวมากเลยเอาเนี่ยก่อน
เปิดปากจะเห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า
เฮ้เฮ้
ทำเป็นไม่ยิงมุกเก่าฉันว่าฉันเข้าใจเธอไม่ผิดนะ
ตึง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 
มาทำ
แบบนี้มันไม่น่าไว้ใจ
เธอต้องการอะไรจะอุ้ยมีฟาดอ่ะ
เท่าที่เห็นก็คงพอรู้กัน
เธอมีแผนการ แววตามันฟ้า
แล้วยังไงคะ เฮ้โอ้ อ่ะเฮ้โหเฮ้ เฮ้เฮ้
สู้ชีวิตมากเลยมึงกับกูเนี่ย
ไป
ว่าเธอคิดเอารู้ใหญ่
แววตา เล่ห์ในหัวใจ คิดอะไร